ยังไงอ่ะโดนโดนไปครึ่งหลอดอ่ะยังไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอายังไง วาร์ปวาร์ปเหรอวาร์ปเหรอฮะวาร์ปเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
เอาอะไรนะอะไรนะติดตลกเหรอติดตลกวาร์ปเหรอเรานะอ๋อนี่ตัวหนึ่ง มาป่าเธอวะ ป่าเธอป่าเธอ
Moonbeam!
ตาย
I see all.
นี่นี่นี่ สโลไว้หนึ่งทีตาย สวย หายครับ ตายตาย อะไรเรา อะไรเรา โอ้ยโดนโดนล็อก หายซะ
Twilight.
ฮึบ โอ้โห
Bathe in moonlight.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
มามา ขอแก้เกมก่อนเกมนี้ หงิดเกมกี้มาก อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยุ้ยน่ารำคาญว่ะแต่อีกี้ เออเอามาแก้เกมได้อยู่อีกี้
We must act swiftly.
อ่า คอมสองกี่ดาวครับผมกี่ดาวคอมสองกี่ดาวครับ
Stay vigilant.
บอกเลย Lindis นี่ เร็วแรง อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจอเคน
ช่วยดู
น่าฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนน่าจะคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ
นี่นะ
We mourn as one.
กลางมาวะ เฮ้ย ต่อละกันอันแน่อันแน่มีวงมีวาร์ปซะด้วย ไอ้นี่เด็กนี่มันเอา ไอ้เด็กนี่มันเอาเรื่อง วาร์ปต่อหน้าต่อตา
Stay vigilant.
ได้เดี๋ยวจะไม่ได้วาร์ปแล้วอ่ะ วาร์ปกลับบ้านแน่กลับบ่อเลยอ่ะ ห้าดาวครับโอเคครับผมแป๊บนึงนะ สวยดิ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อืมอืมอืมไอเด็กนี่มันวาร์ปไปไหนแล้วไอเด็กวาร์ปเมื่อกี้ หายดิ ลงไปคุยกับรากมะม่วง รอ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 รักรอรัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
We mourn as one.
An ally has been defeated.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวยครับสวยสวย
Moonbeam!
เออ
Dragon has been defeated.
ถึงกับโยกไปบนเลยเหรอ
Yeah.
แล้วผมบอกเลย Lindis แผ่นนี้แรงนะครับผมยังแรงอยู่เหมือนเดิม Lindis อะแรงยังไงแรงอย่าง นั้นลินดิส
Fall into my trap.
เขาไม่ปรับด้วยนะ ตายตาย
An enemy has been defeated.
ไอ้เคนไปไหนเนี่ยอยากเล่นกับมันวะ
Stay vigilant.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็เหมือนว่าเขาจะไม่กล้ามาหาเราหาเราเหมือนกันนะ คือมาก็ต้องตายอะว่าง่ายนะครับผมมันเห็นอยู่แล้วเปิดแมปอย่างเงี้ย อ่ามาจากบนวะเรียบร้อยบนโดน บนเยอะด้วย
Now, we cleansing light!
กิกกี้น่าเจอนะ สวยดิ
Fall into my trap.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปโว้โหโหอะไรครับน้องชาย ฮันแน่ เอาไปกิน เฮ้ยใจเย็นเคนอยู่เออเคนอยู่กลาง
An ally has been defeated.
กิกกี้โดนวะ กิกกี้โดนได้ไงก่อน
I see all. We mourn as one.
ป้อม เลนมังกรของเราถูกโจมตี
Now we wait.
แล้วทำไม
Cleansing light!
ยังไงอ่ะโดนโดนไปครึ่งหลอดอ่ะยังไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate.
อ่ะยังไง วาร์ปวาร์ปเหรอวาร์ปเหรอฮะวาร์ปเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
วาร์ปเก่งเหรอเราน่ะฮะ ติดวาร์ปไงติดตลกวาร์ปเหรอ
Fall into my trap.
ป้อมดิครับผมป้อมดิครับ
Yeah.
แตก
Your team has destroyed a tower.
ติดตลกวะครับ
Stay vigilant.
Your team has destroyed a
สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับผมสวัสดีครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
tower.
รอขึ้นคีก่อนอะลินดิสถ้าขึ้นคลีนี่น่าจะแรงนะ รอก่อนรอคีของก่อนเดี๋ยวผมรอคลีอีกสักสักนิดนิดนึงน่าจะได้ละ มาแล้วคีมาแล้ว เป็นกลางโดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค กดแท็บไปหนึ่ง อัน
We mourn as one.
เอาดิ
Yeah.
เอาอะไรนะอะไรนะติดตลกเหรอติดตลกว้าบอกเรานะอ๋อนี่ตัวหนึ่ง มาป่าเธอวะ ป่าเธอ
An enemy has
โจมตีป้อม
ป่าเธอ
been defeated.
ศัตรูเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
Moonbeam!
ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช้าดิครับ
Your tower has been destroyed.
อยู่ๆก็ใส่ skill ไม่โดน สวยครับน้องชายสวยสวยสวย
Your power is mine.
บนโดนเยอะเหมือนกันนะ ต้องไปบนวะผมว่าต้องไปบนแล้ววะ
รวมตัวกำลังไป
An enemy has been defeated.
โอเค ปิดดิปิดดิ
Moonbeam!
ตาย
Ultimate.
I see all.
นี่นี่นี่ พะโลไปหนึ่งทีตาย
Double kill.
สวย ใครครับ ตาย
Kill.
ตาย
สุดยอด
Death.
ก็บอกแล้วว่าลินดิสมันแรง หยิบเคนมาเถอะ
Pierce the veil.
ว้าบอกติดตลกว้าบอกเราเนาะ
Your team has destroyed a tower.
I see all.
ไม่อยู่ไปไหนวะอ๋อ โอเค
I hear her voice.
Burned by my magic.
Pierce the veil. Moonbeam!
โอ้โหลินดิสจะหมดหลอด
Now we wait.
อะยังไง
Shut down.
แล้วผมก็ต้องมาช่วยนะครับผม
Your power is mine. I see all. Fall into my trap. Yeah.
อ้าว
An enemy has been defeated.
หาย
Now we wait. Moonbeam!
อุ้ยอุ้ยจะตาย สวยดิ
Ultimate.
ดักหน้าสวยดักหน้าสวย มาดิมาดิมาดิไปไหน
Onslaught.
ไปไหนน้องไปไหน ไปไหนเรา นี่นี่วาร์ปนี่นี่
Dominating.
นี่ นี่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 ของแท้นี่วาร์ปของแท้นี่
Step into twilight.
ติดตลกกับเรานะ เครื่องเครื่อง กลางได้นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้กลางไม่แตกวะเนี่ยวะ นี่ช่างเอาได้ด้วยป่ะ
Stay vigilant.
ดักได้ครับผมดักได้ดักได้ เอาเองก็ได้เอาหัวเอง ก็ได้อืม
Fall into my trap.
ตีดักเองก็ได้ครับผม
Your power.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยเลยล่างปล่อยเลยล่าง โคตรแรงอะ Lindis ดูดิพันแปด เฮ้ยโอ้โหมูจะดูไอฮอนหืม
Now.
Bloodbath.
โดนชัตดาวเลยเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของ
An
อเลน
เราถูก
ally has been
อ
โจมตี
defeated.
เลน
An ally has been defeated.
ไอจี
Double kill.
อเลนฮัลโหล โอ้มันยืนนิ่งไปวะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยแม่เรียกหรือยังไงกินข้าวเหรอ เออ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
Your tower has been destroyed.
เน็ตมีปัญหามีปัญหาแล้วมึงมาเล่นทำหะมันอะไร ฮะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเรา
ว่าจบบ้านเรียบร้อยวะเนี่ย
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กี่คลิปกี่คลิปกี่คลิปเกิดอยู่เกิดอยู่
Minaho Nathaparan Ivalbanin.
ไล่เทลดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ถึงกับฟิก
Yeah.
อีนี้ถึงกับฟิก อืม โอ้ โหหาย
You have defeated an enemy.
อยู่ล่างหมดเลย
An ally has been defeated.
เขาหน้าอยู่ล่างหมดเลยนะ
เลนดักระวังด้วย
เปิดสองต่อ เอลสูก็เปิดผมก็เปิด ต่างคนต่างเปิด
Holy Dragon has been defeated.
โอเคของบวช อะไรเรา
Shut down.
อะไรเรา
You have defeated an enemy.
โอ้ยโดนโดนล็อก
Double
หายซะ
เจ๋งแจ๋ว
kill.
ดักหน้า
Moonbeam!
สุดดิไล่ดิ ไปไหนละ
Fall into my trap.
ไปไหนว่า
Your team has destroyed a tower.
แหม โอ้ไม่ได้เลยว่ะ ผมต้องรอ เอ้ยแล้วอาเลนเขากะจะเอาล่างอย่างเดียวเลยมั้งน่ะ ฮัลโหล ไล่ล่างอย่างเดียวเลยว่ะ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
Now we wait. We mourn as one.
มันไปไหนวะ
Feel the burning flame. It's an honor.
สวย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 เพื่อนได้เพื่อนได้ละเพื่อนได้มาหลอกละ อย่างแรงอ่ะเลนดิสอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ถึงยูเดอร์ไงวะเฮ้ยยูเดอร์ สวยดิ น่ามาหลอกช็อกแน่เลยว่ะ สวย โอ้กลางทีนึงเฮ้ยเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บถอยถอยถอย
Cleansing light!
ถอย
เพื่อนเจ็บครับผมเพื่อนเจ็บถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
Moonbeam! Cleansing light!
เปิดเลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกัน
Moonbeam!
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Into twilight.
ฮึบ โอ้โห แกโดนไปสองเมตรสองหยดอืมหาย
Skills of a genius.
Your team has destroyed a tower.
เอาปล่อยมาเถอะ
Feel the burning flame.
Bathe in moonlight.
มาดิเออยอมตายก็ได้มา
น้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อืมจะตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Now we wait.
An ally has been defeated.
อาเลน งานเข้าแล้ววะ
An ally has been defeated.
Fall into my trap.
An ally has been defeated.
โอ้งานเข้างานเข้างานเข้า ลูกทีมหาย
ถอย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
I hear her voice.
ต้องให้ dark ว่ะ น่า dark ไปผมไปขออนุญาตไปได้ล่างแล้วกัน งานเข้า
Infinite Slayer has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไม่เกิดอะไรมันไป แล้วดิ
We mourn as one. Pierce the veil.
เอาเอาเอา ไม่กล้าเล่นกับผมเหรอ
Yeah.
You have defeated an enemy.
เฮ้ยอะไรเรานะอะไรเรานะ
The black.
Triple kill.
Step into twilight.
ไล่ดิไล่ดิ อ้าว
Yeah.
ตัวฟรี
Quad kill.
สุดยอด
เฮ้ยเมก้าว่ะ อีตัวไปไหน
Feel the burning flame.
อีเทลไปไหน อีเทล เมก้าเร็ว
Now we wait.
อุ้ย
Shut down.
เฮ้ยหิวจัดเดี๋ยวได้เมก้า คีบไม่เดินด้วยป่ะ เคลียร์กลางจบได้แล้วมั้งสิบวิยี่สิบวิ ทันอยู่นะครับผม
Enemy ultimate.
สวย
Ace.
ป้อมสิ
Shut down.
เอาเอาทำอะไรนะ
Enemy
เอลสู้ทำอะไรนะ <coughs> โอเคเข้ารอครับผมครับ
victory.
เอลสู้หัวหัวหัวยึกยักยึกยัก
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.